สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อที่ 3 แล้วนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่องวัสดุอุปกรณ์ทางเทคโนโลยีนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของเสียง แล้วก็อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเสียงเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับ ครูจะมีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะครับ เป็นคลิปการดีดกีตาร์อยากจะให้พวกเราได้ลอง สังเกตนะครับว่าการที่เวลาเราดีดกีตาร์แล้วเนี่ยมันมีเสียงดังเกิดขึ้นเนี่ยเสียงเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ เราลองดูคลิปกันนะครับ เราลองสังเกตดูนะครับ เวลาที่เราเอาปิ๊กไปดีดกีตาร์เนี่ย แล้วมันมีเสียงดนตรีเสียงกีตาร์ดังเกิดขึ้นนะครับ มันเกิดจากอะไร สังเกตที่สายของกีตาร์ดีๆนะครับ อันนี้จะเป็นภาพแบบ slow motion ให้เราเห็นภาพชัดๆนะครับว่าการเคลื่อนที่ของสายกีตาร์เนี่ยเวลาที่เราดีดกีตาร์ไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดการสั่นนะครับ มันจะเกิดการสั่น แล้วก็มีการเคลื่อนไหวของสายกีตาร์ในลักษณะเคลื่อนที่กลับไปกลับมานะครับ อีกอันนึงนะครับ อีกอันนึง เมื่อกี้เราดูกีตาร์กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกลองกันบ้างนะครับ ว่าการกำเนิดเสียงของกลองเนี่ยมันกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับ ให้สังเกตขณะที่ไม้กลองนะครับ ไปกระทบกับหนังกลองนะครับ หรือว่า ตัวฉาบนะครับ เราจะเห็นว่าในขณะที่ไม้นะครับ ไปกระทบกับเครื่องดนตรีเนี่ยนะฮะมันก็จะมีการเกิดเสียงเกิดขึ้น แล้วก็มีการสั่นของผิวของเครื่องดนตรีด้วยนะครับ จะเห็นว่าหนังกลองเนี่ยมันเกิดการสั่นขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงในลักษณะนี้นะครับ ตัว อุปกรณ์อื่นๆก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามันเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ แล้วเสียงโดยทั่วไปเนี่ยเราสรุปเลยแล้วกันเนาะว่าเสียงโดยทั่วไปเนี่ยมันเกิดจากการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียงนะครับ โดยตัวเราเองก็ สามารถสร้างเสียงได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับ อย่างเช่นเสียงพูดนะครับ หรือว่า เป็นเสียงร้องเพลงอะไรต่างๆนะครับ อยากจะให้พวกเราได้ลองดูเนาะก็คือเอามือนะครับ มาแตะที่ลำคอของตัวเอง แล้วเปล่งเสียงอะไรออกมาก็ได้ครับ อย่างเช่นเสียง R R แล้ว สัมผัสที่ลำคอของตัวเองครับจะเห็นได้ว่ามันมีการสั่นเกิดขึ้นนะครับซึ่งไอสิ่งที่มันสั่นอยู่ในคอเราเนี่ยก็คือกล่องเสียงนั่นเองนะครับ ทีนี้ ครูจะมีแบบจำลองการทดลองให้พวกเราได้ลองดูครับว่าการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงเนี่ยนะครับมันมีลักษณะเป็นอย่างไรนะฮะเรารู้แล้วว่าเสียงเนี่ยเกิดจากการสั่นใช่ไหมครับแต่คลื่นเสียงที่แผ่ออกไปเนี่ยมันมี กลไกยังไงนะครับในการให้เสียงเนี่ยเคลื่อนที่ไป รอบๆเราได้นะครับไปข้างหน้าไปข้างๆ ไปในทุกทิศทางได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูแบบจำลองการทดลองกันเลยนะครับ สำหรับแบบจำลองการทดลองการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงตัวนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีตรงนี้ครับเป็นลำโพงเนาะเป็นแหล่งกำเนิดเสียงนะครับแล้วก็มีโมเลกุลของตัวกลางนะครับแทนด้วยจุดสีขาวๆแล้วก็จุดสีแดงๆตรงนี้ ทีนี้ ในตอนปกติเนี่ยที่เรายังไม่เล่นเสียงนะครับที่เรายังไม่เล่นเสียงนะโมเลกุลของตัวกลางเนี่ยมันก็จะกระจัดกระจายกันอยู่ในลักษณะนี้นะครับมีการสั่นไหวอยู่ตลอดเวลานะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเล่นเสียงจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดเราเล่นเสียงจะเกิดอะไรขึ้นให้เราสังเกตดูนะครับ เมื่อกดเล่นเสียงไปนะครับ คลื่นเสียงก็จะถูกแผ่ออกไปในลักษณะของครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ ในลักษณะของครึ่งวงกลมในลักษณะนี้ ทีนี้ จุดแต่ละจุดเนี่ยมันก็จะเกิดการสั่นเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราเล่นเสียงจากลำโพงเนี่ยนะครับลำโพงมันก็จะส่งผ่านพลังงานครับส่งผ่านพลังงานส่งไปไหนส่งไปยังโมเลกุลของตัวกลางนะครับถ้าเป็น พูดกันอยู่ปกติก็จะเป็นอากาศนะฮะพูดไปพลังงานก็จะถูกส่งผ่านไปทางอากาศโมเลกุลของอากาศก็จะเกิดการสั่นนะครับสั่นไม่พอนะครับมันก็จะส่งพลังงานไปยังโมเลกุลของอากาศที่อยู่ติดกันนะครับจุดที่อยู่ติดกันมันก็จะส่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งกลายเป็นรูปคลื่นในลักษณะนี้ ทีนี้ ให้เราสังเกตดูนะครับมันจะมีเป็นแถบเป็นเส้นเนาะที่ โมเลกุลของตัวกลางเนี่ยนะครับอยู่รวมกันอย่างหนาแน่นจะมี1ใช่ไหมครับมี2แล้วก็มี3จุด3เส้นด้วยกัน นะครับแล้วก็จะมีจุดหรือว่าบริเวณที่อนุภาคของตัวกลางเนี่ยอยู่กันอย่างหลวมๆเนี่ยนะครับตรงกลางตรงนี้จะเห็นได้ว่า อนุภาคของตัวกลางเนี่ยอยู่กันอย่างหลวมๆนะครับ ในส่วนที่เป็นบริเวณที่อนุภาคของตัวกลางเนี่ยอยู่รวมกันอย่างหนาแน่นตรงนี้นะครับเราจะเรียกมันว่าส่วนอัด แต่ถ้า เป็นบริเวณที่มันอยู่กันอย่างหลวมๆตรงนี้นะครับ เราจะเรียกมันว่าส่วนขยายนะครับก็สำหรับการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงเนี่ยมันก็จะถูกส่งผ่านไปยังโมเลกุลของตัวกลางไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆส่งต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งพลังงานมันหมดลงมันก็จะไม่ได้ยินเสียงนะครับแต่ถ้าอยู่ใกล้มันก็จะถูกพลังงาน จากลำโพงตัวนี้นะครับถูกส่งต่อไปเรื่อยๆไปยังโมเลกุลถัดๆไป นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูในสไลด์กันต่อ จากแบบจำลองการทดลองเมื่อสักครู่นี้ครับเราก็จะเห็นได้ว่าการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงเนี่ยนะครับมันมีบริเวณที่ตัวกลางเนี่ยมีความดันสูงกว่าปกติหรือว่าอยู่รวมกันอย่างหนาแน่นกว่าปกติเนี่ยนะครับเราจะเรียกมันว่าส่วนอัดหรือว่า compression นะครับ แล้วก็บริเวณที่ตัวกลางเนี่ยมีความดันต่ำกว่าปกติหรือว่าบริเวณที่ตัวกลางเนี่ย ไม่ค่อยอยู่รวมกันนะครับอยู่กันอย่างหลวมๆกระจายตัวกันอยู่เราจะเรียกมันว่าส่วนขยายนะครับการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงเนี่ยก็จะถูกส่งต่อออกไปในลักษณะนี้ ถัดไปนะครับจะเป็นหัวข้อในเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่ออัตราเร็วเสียงนะครับอะไรบ้างที่ส่งผลต่ออัตราเร็วของเสียงนะครับ ปัจจัยแรกนะครับก็คือความหนาแน่นของตัวกลางนะครับความหนาแน่นของตัวกลางครูมี รูปให้พวกเราได้ดูนะครับแล้วก็ลองเปรียบเทียบว่า อัตราเร็วของเสียงในแต่ละตัวกลางเนี่ยนะครับมันช้าหรือมันเร็วกว่ากันยังไงนะครับอันแรกนะครับอัตราเร็วของเสียงในอากาศเนี่ยจะมีค่าอยู่ที่ประมาณ346เมตรต่อวินาทีอันนี้คือในอากาศนะครับ ถัดไปครับในน้ำบ้าง อัตราเร็วของเสียงในน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ 1,498 เมตรต่อวินาทีโดยประมาณ นะครับก็จะมากกว่าอากาศ ถัดไปในน้ำทะเลในน้ำทะเลนะน้ำเปล่ากับน้ำทะเลก็จะมีอัตราเร็วแตกต่างกันนะครับในน้ำทะเลเนี่ยจะมีอัตราเร็วอยู่ที่ประมาณ 1,531 เมตรต่อวินาที อันสุดท้ายนะครับในเหล็ก อัตราเร็วของเสียงในเหล็กเนี่ยจะอยู่ที่ 5,200 เมตรต่อวินาที จะเห็นได้ว่า ตอนนี้นะครับเรามีตัวกลางอยู่ทั้งหมดกี่สถานะครับเนี่ย มีเหล็กใช่ไหมครับ มีน้ำ น้ำทะเลมีอากาศอันนี้มีทั้งหมด4ชนิดนะครับ4ชนิดนี้ แบ่งออกเป็นทั้งหมด3สถานะด้วยกัน ก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สนะครับอัตราเร็วของเสียง ในตัวกลางใดครับที่มีอัตราเร็วสูงที่สุด คำตอบก็คืออัตราเร็วของเสียงใน ของแข็งนั่นเอง นะครับก็คือเหล็กเนาะอัตราเร็วของเสียงในเหล็กเนี่ย มากกว่าอัตราเร็วของเสียงในน้ำทะเลแล้วก็มากกว่าน้ำแล้วก็มากกว่าอากาศ ส่วนน้ำกับน้ำทะเลเนี่ยก็คืออัตราเร็วมันสูงกว่าอากาศเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะ เรียงลำดับนะครับ อัตราเร็วของเสียงในแต่ละตัวกลางเนี่ยเราก็สามารถเรียงลำดับได้ดังนี้นะครับก็คือของแข็งเนี่ยจะมากกว่าของเหลวแล้วก็มากกว่าแก๊สนั่นเอง ตัวอย่างง่ายๆครับ ให้เราลองเคาะโต๊ะนะครับหรือว่าลองเคาะกำแพงดูนะครับถ้าเราลองเคาะโต๊ะปกติเคาะแบบนี้ เราก็ได้ยินเสียงใช่ไหมครับเราก็จะได้ยินเสียงเนื่องจากว่าเสียงที่เกิดจากการเคาะโต๊ะเนี่ยมันเคลื่อนที่ผ่านอากาศมาหาเรามาหาหูเรา นะครับแต่ถ้าเราลองใหม่ครับ เราเคาะโต๊ะเหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้เราเอาหูไปแนบกับโต๊ะด้วยนะครับ ก็จะ สังเกตได้ว่าเสียงเนี่ยมันมีความดังขึ้นแล้วก็ได้ยินเสียงชัดเจนขึ้นนะครับเนื่องจากว่าเสียงเนี่ยมันเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งได้ดีกว่าของเหลวแล้วก็อากาศหรือว่าแก๊สนั่นเอง นะครับ ปัจจัยที่2ครับที่มีผลต่ออัตราเร็วของเสียงนะครับ ก็คืออุณหภูมิของตัวกลางนะครับ อุณหภูมิสูงขึ้นจะส่งผลให้พลังงานจลน์ของตัวกลางเนี่ยมากขึ้นพอเวลาพลังงานจลน์มากขึ้นนะครับจะทำให้การอัดและการขยายตัวเนี่ยเร็วขึ้นจากที่เราเห็นใน ตัวอย่างแบบจำลองการทดลองการเคลื่อนที่ของคลื่นเสียงเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันจะมีโมเลกุลของอากาศ เคลื่อนที่ไปมาใช่ไหม ถ้าเกิดว่าพลังงานสูงขึ้นพลังงานจลน์สูงขึ้นอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ยการอัดการขยายตัวมันก็จะเร็วขึ้นพอมันเร็วขึ้นแปลว่าอะไรครับ ถ้าการอัดและการขยายตัวเร็วขึ้นก็แปลว่าเสียงเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นนั่นเอง สรุปอย่างนี้ครับ อัตราเร็วของเสียงใน ตัวกลางที่มีอุณหภูมิสูงกว่าเนี่ยจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่านะครับอัตราเร็วของเสียงในอุณหภูมิ ของตัวกลางที่มีค่าสูงกว่าเนี่ยจะมากกว่าอัตราเร็วของเสียงในตัวกลางที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า ในอากาศร้อนกับอากาศเย็นเสียงจะเคลื่อนที่ในอากาศร้อนได้ดีกว่านะครับ ถัดไปนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงบ้างนะครับเมื่อสักครู่นี้เราได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับเกี่ยวกับ เสียงว่ามันเกิดจากอะไรแล้วก็ อะไรบ้างนะครับที่เป็นปัจจัยที่ส่งผลต่ออัตราเร็วของเสียงนะครับทีนี้อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงเนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทนะครับ อันแรกนะครับก็คือลำโพงหรือว่าตัว speaker นะครับลำโพงเนี่ย หน้าที่สำคัญของมันก็คือเปลี่ยนสัญญาณทางไฟฟ้านะครับที่ได้มาจากเครื่องขยายเนี่ยให้เป็นสัญญาณเสียงนะครับซึ่งลำโพงที่สร้างเสียงให้เหมือนกับต้นฉบับได้มากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งมีราคาแพงมากเท่านั้น เนื่องจากว่าเสียงเนี่ยเกิดจากการมีสัญญาณไฟฟ้ากระแสสลับเข้าไปใน อุปกรณ์ที่เรียกว่าคอยเสียงนะครับจึงทำให้แผ่นลำโพงเนี่ยสั่น พอไฟฟ้าเข้าไปปุ๊บเข้าไปที่คอยเสียงแผ่นลำโพงเนี่ยหน้าลำโพงเนี่ยมันจะเกิดการสั่น นะครับพอหน้าลำโพงเกิดการสั่นโมเลกุลของอากาศบริเวณหน้าลำโพงเนี่ยมันก็จะเกิดการอัดแล้วก็ขยายตัวไปด้วยเหมือนในแบบจำลองการทดลองเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เวลาเราเปิดลำโพงปุ๊บมันจะเกิดการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของตัวกลาง นะครับ ถัดไปนะครับคือ buzzer buzzer เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับซึ่งจะเป็นลำโพงแบบแม่เหล็กนะครับหรือว่าแบบ piezo มีวงจรกำเนิดความถี่ภายในตัวเองนะครับกำเนิดความถี่เสียงภายในตัวเอง แต่ว่าข้อเสียของ buzzer อย่างหนึ่งก็คือมันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงระดับเสียงได้ เช่น เราเคยเปิดคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ มันจะมีเสียงดังติ๊ด อันนี้แหละคือเสียงที่เกิดจากตัว buzzer นะครับ หรือเสียงกดออดนะครับ มันก็จะดังออดแค่นั้น ไม่มีการเปลี่ยนเสียง ไม่มีการเปลี่ยนระดับเสียงสูงต่ำนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือตัวจับเวลา เราอาจจะเคยได้ยินเนาะ ที่เป็นตัวจับเวลาที่มันจะมีเสียงในตัวก็คือดังติ๊ด ติ๊ด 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 ติ๊ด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 อันนี้แหละก็คือเป็นเสียงที่เกิดจากตัว buzzer นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเสียง แล้วก็ตัวอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงนะครับ ลักษณะทั่วไปของเสียงเป็นยังไง แล้วก็อุปกรณ์ที่ทำให้เกิดเสียงเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วก็หลักการทำงานต่างๆ ข้อดีข้อเสียของมันนะครับ ซึ่งตัวเสียงนี่เองนะครับ ก็จะมีส่วนช่วยในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเสียงสัญญาณเตือนภัย หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการใช้เสียงในการสื่อสารกันนะครับสำหรับในหัวข้อถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องของไฟฟ้าและอุปกรณ์ที่ทำให้เกิดแสงนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ